เทศกาลปีใหม่เป็นอีกหนึ่งเทศกาลค่ะที่หลาย ๆ คนต่างตั้งตารอคอย วันนี้ทีมข่าว INN พาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศบริเวณสถานที่จัดงานเคาท์ดาวน์ที่สยามพารากอนและเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งในปีนี้มีการจัดงานในท่ามกลางมาตรการการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัดนะคะ เนื่องจากมีการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ในด้านของเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้ก็มีการปรับรูปแบบงานให้เป็นแบบการถ่ายทอดสดเพียงเท่านั้นค่ะ
แม้ว่ากรุงเทพมหานครจะออกประกาศยกเลิกการจัดงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ 2565 ของหน่วยงานในสังกัดทั้งหมด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนภาคเอกชนยังสามารถจัดงานได้ แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเข้มข้นยิ่งขึ้น และจำกัดจำนวนคนเข้างาน สยามพารากอนและเซ็นทรัลเวิลด์ยังเป็นจุดเคาท์ดาวน์สุดฮิตสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ของชาวกรุงเทพมหานครและนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ เนื่องจากเป็นสถานที่ที่เดินทางได้สะดวก และยังมีการแสดงของเหล่าศิลปินชื่อดังของไทยด้วย วันนี้บรรยากาศการจัดเตรียมงานก่อนการจัดงานเคาท์ดาวน์ประจำปีใหม่ 2565 บริเวณสยามพารากอนและเซ็นทรัลเวิลด์พบว่าเริ่มมีการจัดตั้งเวทีเคาท์ดาวน์ โซนขายอาหาร และจุดถ่ายรูปน่ารักๆ อาทิ ต้นคริสต์มาสยักษ์ อุโมงค์ไฟ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาถ่ายรูปเล่น นักท่องเที่ยวรายหนึ่งเปิดเผยกับทีมข่าวว่า สำหรับงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ในปีนี้ ตนคิดว่าการจัดงานสามารถดำเนินต่อไปได้ แต่ต้องมีมาตรการที่รัดกุมเข้มงวดขึ้น โดยยอมรับว่ากังวลในระดับหนึ่งสำหรับสถานการณ์การแพร่กระจายอย่างรวดเร็วของเชื้อไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่โอไมครอน
รู้สึกว่า จริงๆการจัดการมันยังมีต่อได้ครับแต่ว่า แค่ต้องการระดับมาตรการที่ เข้มงวดขึ้นนะครับ
กังวลไหมคะสำหรับเทศกาลปีใหม่ในปีนี้ ที่อาจจะทำให้เชื้อโอไมครอนเนี่ยกระจายเพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะ ซึ่งมันรวดเร็วอยู่แล้ว
ก็มีความกังวลในระดับหนึ่งเลยครับ
สำหรับศูนย์การค้าสยามพารากอนจะจัดกิจกรรมเคาท์ดาวน์ภายใต้ชื่องาน สยามพารากอนเคาท์ดาวน์ 2022 ร่วมนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าไปพร้อมกับศิลปินแนวหน้าของเมืองไทย อาทิ 4EVE เกิร์ลกรุ๊ปแห่งปี มิลลิ แรปเปอร์สาวสุดฮอต นนทนนท์ โอ๊ต ปราโมทย์ ป๊อป ปองกูล คู่จิ้นหยิ่นวอร์ มิว ศุภศิษฏ์ และวงโปเตโต้ โดยงานจะจัดวันที่ 31 ธันวาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ พาร์คพารากอนชั้น M ทั้งนี้ยังมีการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย สร้างความมั่นใจแก่ผู้ร่วมงานภายใต้มาตรการสุขอนามัยสูงสุด ผู้เข้าร่วมงานต้องได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ครบ 2 เข็ม และแสดงผลตรวจ ATK เป็นลบ พร้อมลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนเข้างาน ส่วนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์จะจัดกิจกรรมเคาท์ดาวน์ภายใต้ชื่องาน เซ็นทรัลเวิลด์แบงค็อกเคาท์ดาวน์ 2022 ยิ่งใหญ่สุดล้ำแบบ 3D Virtual และ collab ของศิลปินรุ่นใหม่แห่งปี อาทิ ไอซ์ พาริส บิวกิ้น พีพี กฤษฏ์ นนทนนท์ อิ้งค์ วรันธร และ ทรีแมนดาวน์ โดยงดให้ประชาชนเข้าร่วมงาน แต่สามารถรับชมได้ผ่านการถ่ายทอดสดเท่านั้น ผ่านช่องวัน 31 และไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กเซ็นทรัลเวิลด์ทุกสาขา รวมถึงเฟซบุ๊ก VIU Thailand บางกอกโพสต์ โพสต์ทูเดย์ ไทยรัฐออนไลน์ ข่าวสด เวิร์คพอยท์เอนเตอร์เทนเมนต์ โดยงานจะจัดในวันที่ 31 ธันวาคม ตั้งแต่เวลา 22:15 น.ไปจนถึงเที่ยงคืน 15 น.คณิสร ธรรมศิริถ่ายภาพ พัชรวรรณ ยมนา รายงาน